ผู้ว่าราชการจังหวัดตากประชุมหารือ คณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอด ในมาตรการข้อห้ามและข้อผ่อนปรนในการต่อพระราชกำหนดฉุกเฉินของรัฐบาลค่ะ ที่ห้องประชุมเพชรภูมิปัญญาสำนักงานเทศบาลนครแม่สอด นายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เป็นประธานการประชุม หารือคณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอด ในมาตรการข้อห้ามและข้อผ่อนปรนในการต่อพรกฉุกเฉินของรัฐบาล โดยมีดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอด นางจินนารัตน์สัมพันธรัตน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดตาก นายแพทย์ธวัชชัยเศรษฐสุพนา ผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่สอด นายประทีปมูลเผาพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตาก นายณัฐนัยชินสรนันท์เลขานุการนายกเทศมนตรี ที่ปรึกษานายกปลัดเทศบาลคณะกรรมการประธานชุมชนและเจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอดเข้าร่วมการประชุมหารือในครั้งนี้ สำหรับประกาศราชกิจจานุเบกษาที่ประกาศในวันที่ 1 พฤษภาคม 2563 ข้อกำหนดออกตามความในมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดการบริหารสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช 2548 ฉบับที่ 5 มีข้อห้ามดังนี้ 1. ห้ามออกจากเคหสถาน ระหว่างเวลา 22 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา 2. ห้ามหรือข้อจำกัดการดำเนินการหรือการทำกิจกรรมบางอย่าง ตามพระราชกำหนดและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง 3. ห้ามใช้อาคารสถานที่และสถาบันการศึกษา ห้ามจัดการเรียนการสอน 4. ห้ามจัดกิจกรรมที่มีผู้เข้าร่วมจำนวนมากอาทิ เช่นการจัดการประชุมงานสัมมนาการแจกอาหาร การจัดงานเลี้ยง 5. ห้ามใช้ท่าอากาศยานเพื่อการขึ้นและลง 6. ให้ผู้ที่เดินทางเข้าราชอาณาจักรทางบก น้ำ อากาศ ปฏิบัติตามเงื่อนไขที่กำหนดโดย สบค 7. ให้ผู้ซึ่งเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อหรือพนักงานเจ้าหน้าที่ สั่งให้แยกกัก กักกัน คุมตัวไว้ สังเกต ณ ที่เอกเทศ 8. ให้ผู้ว่ากรุงเทพมหานครปิดจุดเสี่ยงสถานบันเทิง ห้าง คลินิก บ่อน อาบอบนวด และอื่นๆ ตามที่เคยประกาศไว้ 9. การปฏิบัติศาสนกิจหรือศาสนพิธีในวันสำคัญทางศาสนาให้เป็นไปตามดุลพินิจของผู้ดูแลสถานที่ และ 10. ให้ชะลอการเดินทางข้ามจังหวัด ข้ามพื้นที่จังหวัด เว้นแต่มีความจำเป็น